ที่มีข่าวที่ผ่านมาก็คือยังไม่หมดสัญญาค่ะนี่เราก็ต่อสัญญากันเรียบร้อยแล้ว
อืม เรียกว่าตอนนี้มาแบบเต็มตัวอีกแล้ว
ค่ะ
พิเศษกว่าเดิมยังไงครับพี่อ้ำ
ก็คงจะเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมค่ะแล้วก็ตัวที่ถ่ายไปที่เพิ่งเห็นเนี่ยก็เพิ่งถ่ายมาแล้วก็ที่กำลังถ่ายเนี่ยกำลังจะออกแล้วค่ะเดือนหน้า
เคยเห็นผลงานตัวเองแล้วเป็นไงบ้างครับถูกใจ
ถูกใจค่ะคือเป็นอีกแนวหนึ่งที่สดใสร่าเริงนะคะถ้าได้ดูกันคงชอบ
ในกระ ในกระแสอินเทอร์เน็ตบอกว่าเราดูเด็กขึ้นดูใสขึ้นกับโฆษณาชิ้นนี้
ดูแบ๊วขึ้น
อ๋อคือเป็นอีกลุคนึงปกติซันซิลก็จะดูแบบสง่าใช่ไหมคะ
พี่
อ่า
อันนี้จะดูเป็นเด็กๆแล้วก็เต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ดี
เป็นยังไงบ้างคะชอบไหมคะ
กระชากวัยดี ชอบสิคะชอบ
คนชมเยอะไหมว่าเด็กขึ้น
เยอะๆแต่ไม่กล้าพูดอ่า
คือน้องๆเขาอยากถามว่า
อะไรช้าจอยจอยอีกแล้วอะอะไร
น้องๆเขาอยากถามไม่มีใครกล้าถามเพราะว่าจริงๆอ่ะพี่อ้ำมีมีปัญหากับซันซิลแต่อยู่ๆก็ได้ต่อคือเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นแต่จอยไม่ได้ฟังใช่ไหมคะ คือสัญญายังไม่ได้หมดค่ะที่มีที่มีข่าวออกมาต่างๆในสัญญาไม่ได้หมดอีกถึงห้าเดือนแล้วพอหมดก็คือหมดธันวาที่ผ่านมาค่ะนี่เราต่อสัญญาเรียบร้อยแล้ว
อย่างข่าวมาตกใจไหมคะว่ามีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ย
คือมี ไม่ได้ตกใจค่ะแต่มันก็เป็นสิ่งที่เราพูดไม่ได้ว่าเราอ๋อมันจะไม่หมดสัญญานะมันอย่างนู้นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยคือผลิตภัณฑ์ต่างๆก็จะมีพรีเซนเตอร์เยอะนะคะอย่างมิสทีนซันซิลก็มีใช้พรีเซนเตอร์เยอะแล้วแต่สูตรต่างๆที่แยกออกไปอย่างเงี้ยนะคะ
คือ confirm ว่าไร้ปัญหาแน่นอน
ต่อ
ค่ะไม่มีปัญหาค่ะ
ต่อนานไหมครับพี่อ้ำ
กี่ปีคะ ปีต่อปีอยู่แล้วค่ะ เป็นปกติ
ถามเรื่องละครนะครับทำไมพี่อ้ำจะมีละครให้เราได้ชมกันครับ
ค่ะ ละครเหรอคะขอเคลียร์งานตอนนี้ก่อนทำงานเกือบทุกวันเลยตอนนี้ค่ะ
เรื่องง่ายๆก็คือตอนนี้รับของอีเวนต์ไปก่อนเลย
ค่ะอีเวนต์แล้วก็มีโฆษณาต่างๆต้องรอดูค่ะ
มีมาติดต่อบ้างไหมครับพี่อ้ำเรื่องละคร
ละครมีค่ะมีบ้างแต่ก็ ก็จริงๆก็อยากเล่นนะคะคิดถึงอยู่เหมือนกันแต่ต้องทำงานที่ค้างไว้เยอะมากเหมือนกัน
ก็คือที่วางแผนไว้อีกประมาณสองถึงสามเดือนใช่ไหม
แสดง
ใช่ค่ะ
แฟนๆบ่นเยอะไหมว่าคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
ยังติดงานอะไรอยู่ครับพี่อ้ำถึงยังไม่รับละคร
มีโฆษณาอีกหลายตัวค่ะที่ที่กำลังจะออกแล้วต้องถ่ายเดือนนี้ถึงเดือนหน้านี้ ปลายเดือนหน้าก็ว่างแล้วค่ะยกเว้นอีเวนต์อย่างเดียว
รับทรัพย์เยอะอย่างนี้กลัวเหมือนกลัวไหมครับเหมือนว่าแต่ละคนโดนภาษีกันทั่วหน้า
เราก็ มันก็อันนั้นมันก็ต้องโดนอยู่แล้วนะคะมันก็ต้องเราก็ต้องจ่ายอยู่แล้วแต่ก็ทำอะไรที่ถูกต้องแล้วกันค่ะ
เออ โอเคเรียกง่ายว่าไม่กลัวกับภาษีเพราะว่าเราจ่ายถูกต้องไหมพี่เนาะ